สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูจะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สิ่งของต่างๆเนี่ย ที่เราใช้แล้วบางครั้ง มันยังนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เป็นการช่วยลดปริมาณของขยะ และก็ ช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของโลกเรานะคะ วัสดุ นะคะเมื่อ ใช้แล้วเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ย มีอยู่หลายๆอย่างที่สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้ นะคะ เราจะ ใช้ หลัก ในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด นะคะและก็คุ้มค่านะคะ เราปฏิบัติตามหลักสำคัญที่เรียกว่า หลัก 3R นะคะ หลัก 3R ลดการใช้ R ตัวที่หนึ่งก็คือลดการใช้ก็คือภาษาอังกฤษว่า reduce นะคะ ก็คือการลดปริมาณการใช้ ทรัพยากร ให้อยู่ในปริมาณหรือสัดส่วนที่ เหมาะสม หรือใช้งาน อย่างคุ้มค่า เช่น ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำปิดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ เมื่อไม่ใช้ นะคะ เรียกว่าลดการใช้ ก็คือใช้ ให้พอเหมาะนะคะใช้ให้พอเหมาะไม่ให้สิ้นเปลืองนะคะ การใช้ซ้ำก็คือ R ตัวที่สองก็คือ reuse นะคะ R reuse การใช้ซ้ำคือการนำสิ่งของที่ใช้แล้ว กลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งโดย ไม่ได้ผ่านการแปรรูปเช่นการนำ ถุงพลาสติกที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ เช่นเราไปซื้อของมาแล้วก็ แม่ค้าใส่ของในถุงพลาสติกให้เราเราก็เก็บถุงพลาสติกนั้นอาจจะนำมาใส่ขยะนะคะหรือใส่ สิ่งอื่นๆที่ไม่ต้องการความสะอาดมากนักนะคะ การนำกลับมาใช้ใหม่ R ตัวที่ 3 ก็คือ recycle นะคะ เป็นการนำกลับมาใช้ใหม่ การนำกลับมาใช้ใหม่ นำวัสดุที่เราใช้แล้วเนี่ยต้องมาผ่านกระบวนการผลิตใหม่มาหลอมใหม่มาทำใหม่นะคะ ซึ่งจะได้ วัตถุหรือของใช้ที่ อาจจะเหมือนเดิมหรือต่างไปจากเดิมเช่นการนำ ฝากระป๋องน้ำอัดลมมาแปรรูปเป็นขาเทียมนะคะ จะเห็นว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเราใช้สิ่งของต่างๆโดยที่เราไม่ช่วยกันประหยัดไม่ช่วยกันนำกลับมาใช้ใหม่ก็จะทำให้ ทรัพยากรธรรมชาติอาจจะ หมดไปนะคะแล้วก็จะเกิดปัญหาตามมาในการดำรงชีวิตของเรานะคะ ใบความรู้ที่คุณครู ได้อธิบายแนะนำนะอย่างคร่าวๆนะคะ ซึ่งนักเรียนก็สามารถอ่านเพิ่มเติม เพราะว่าใบความรู้เนี่ยอยู่ที่นักเรียนแล้วนะคะ แล้วก็คุณครูมี ใบงานนะคะใบงานมีอยู่ สองใบงาน ใบงานแรกก็คือ ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะตอบคำถาม ไม่เป็นคำถามที่ไม่ยากนะนักเรียนอ่านแล้วก็ มีข้อความให้อ่านด้วยนักเรียนอ่านแล้วก็ตอบนะคะ ตอบตามความเข้าใจของนักเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะคะตอบไปเลยตามความเข้าใจของนักเรียน แล้วก็ใบงานที่สอง ให้บอก วัสดุ ที่เป็นภาพแล้วก็มีข้อความนะคะ ว่าสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรบ้างนะคะคุณครูคิดว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะนักเรียนก็คงจะ นำวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาใช้ใหม่มาทำเป็นของเล่นเป็นของใช้หรือนักเรียนอาจจะเห็นผู้ปกครองญาติญาติหรือเพื่อนเพื่อนอะไรเนี่ย นำกลับมา นำวัสดุเหลือใช้นำมาใช้ใหม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ ขอให้นักเรียนได้ ตั้งใจเรียนตั้งใจหาความรู้นะคะนอกจากจากใบงานนี้แล้ว จากใบความรู้นี้แล้วนักเรียนก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะจากสื่อต่างๆนะคะอาจจะเป็นการสอบถามคนที่ผู้รู้ญาติที่เขามีความรู้มากกว่าเราหรืออ่านในหนังสือ หนังสือวิทยาศาสตร์เล่ม2ก็มีเนื้อหาอยู่นะคะ แล้วก็สื่อทางอินเทอร์เน็ตใน Google อะไรก็ค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะคุณครูคิดว่าวันนี้ก็ เป็นเรื่องที่นักเรียนเรียนรู้ได้ไม่ยากนะคะ คุณครูก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็พบกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ